ไอ้ตังค์เยอะๆไปไหนเนี่ยตังค์เยอะๆไอ้ไอ้ไอ้ที่มันนั่งเก้าอี้หนึ่งตอนแรกอะไอ้หัวเทาๆไปไหนละ
เนี่ยมันอยู่ข้างๆกูเนี่ย ไอ้นี่ตังไอ้นี่ตังค์เยอะไอ้เนี่ย
เนี่ยนะแล้วเก้าอี้สามอะนะ
มองดูเธอกับเขารักกันฉันคงไม่มีอะไรไปสู้เธอ
เดี๋ยวกูปิดทิ้งไว้
เอาเนี่ยเฮ้ยมีหน้าโอ้ร้านนี้ด้วยเหรอ
เรนโบว์ด้วยเรนโบว์ด้วย
เดี๋ยวจะเดี๋ยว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 ปั่นเดี๋ยวปั่นให้ดีร้อนอ่ะ ไอ้ใช่ เจ็ดสิบแล้วปั่นให้ร้อน
I just need time baby one two three where are you
คนไม่เคยซื้อหรอก
Why you go with him why you don't go with me
โอ้ โหฟูเฮามาฟูเฮามาฝัดมาฟูเฮามาฝัดมา
สวย King Jack King Jack suit King Jack suit สวย
ฟูเฮามาฝัดมา
King Jack suit อะโอ้โหไพ่เดียวกันกับกูเลยปัดโถเอ
ฟูเฮามาฝัดมา สวยสวยปัดโถย
้ย
สวยไหนดิพี่เฮียไหนดิไหนดิพี่เฮีย
อ๋อไพ่เฮียก็เนี่ย
อ๋อ เอานี่สดหน้านี้สดหน้านี้แสนแสนเอานี้ แสนมากเอานี้ เก็บเก็บเก็บ เอา
นเข้ากันไม่ได้
สดหน้าไหมสดหน้าไหมสดหน้าไหมแสนนี้ขอไม้วงมา
ดีแต่รู้แค่ว่ามีเธอมันดูสมบูรณ์มากกว่าดีช่วยบอกให้ฉันรู้เพราะแววตาเธอดังกว่าคำพูดเธอเองเพื่อนมันก็ยังแซวว่าเราสองคนดูเข้ากันดีจำได้ไหมที่จับมือข้ามฉันว่าไปจูบกันมกราทันที
เอาไหมเปิดเช็ค เอามาเฮียเอามา
โห
ฉันแค่อยากจะรู้ว่า how you
โหเจ็ดแสนเนี่ย วัดเลย
โอ้โอ้ยเฮียเอา
ลั่นเลยเป็นกูกูยัดหรอก
นั่น
เห็นไหมล่ะ
นี่
ตอนแรกก็เป็นอย่างนี้แหละแบบกูอะ เปิดแจ็คมาอีกใบหนึ่งเปิดคิงมาอีกใบหนึ่งอะ
สวย นั่นแหละส
นั่นแหละแม่งออินหมื่นหนึ่ง
วย นั่นไงใส่สุดด้วยเฮียผมใส่สุดด้วย
ว่าเองก็ได้คม
นั่นแหละ
I go anyway
ไม่ไหวแล้วขอร้อง
เช็คเช็คเช็คไหม
โอ้ยฝัดโดนฝัดอีกแล้ว
โอ้โห
ไม่ไม่ไม่อันนี้อันนี้น่าจะมีพวกแบบ น่าจะมีพวกแปดนั่น
ไม่มีอะไรหรอกนั่นไงเห็นไหมล่ะ
นั่นไงเรากินอีกแล
นั่นไงเห็นไหมล่ะเรากิน้อีกแล้วอ่ะโอ้โห
วร้องดิ ร้องดิเออไอ้น้องเรากินอีกแล
ปวดตูด ปวดตู ด้
วอ่ะร้องดิ
ปวดต
ร้อูงดิร้องดิ
ด
ร้องดิ อ่าพี่ผมรออยู่นะกระจอก ไหวก็ไม่ไหวน้อง
โนว่าเองก็ได้คมมาเฮ ไซโกได้เอนี่แว
อย่าอย่าร้องอย่าติดลิขสิทธิ์เนี่ย
<laughs> เฮ้ยโหนี่ขนาดร้องหลบลิขสิทธิ์นะนี่ มาติดลิขสงลิขสิทธิ์เฉยเลยร้องหลบลิขสิทธิ์แล้วนี่ โหลเฮียอัปเดตเสร็จยังเนี่ย
โอ้ไม่ไม่ไม่คึกคักเลยนี่ โอ้ขอฟัง
โอ้โห
โอ้โห
ขอฟังอะไรแบบคึกคักหน่อย
ตัง ตังเพื่อน
เออตังใครล่ะไม่ใช่ตังกู
เอ้าไปเกมเกมไม่ดีเว้ยอะ
โอ้
เกมหีหมาไอ้สัส
ถ้ามันไอ้นี่นะถ้ามันตกไอ้เนี่ยหกหกข้าวหลามตัดอะ ถ้าแบงค์พันเอ้ยถ้าแบงค์พันว่าถ้าหกข้าวหลามตัดตกนะไอ้เหี้ย
เอ้ยฮัลโหล หลุดหลุดหลุดเซิร์ฟ
กูกูไปเดียวฝัดชัวร์
โอ้หกข้าวหลามตัดนะถ้าหกข้าวหลามตัดตกนะ
เช็คได้ไหมเช็คได้ไหม
ถ้าหกข้าวหลามตัดตกนะ
เอ้าหมอบกูเช็คมันหมอบ
ถ้าหก นะ โอ้โหดีละไอ้กูไม่ไป โหลเฮียจะเล่นอะไรเนี่ยเฮียเทียน
เล่นที่ไหน
กูถามว่ามึงจะเล่นอะไรเล่นวาโลเหรอ
โอ้แม่งฟูเฮาไอ้หน้า
เออ เดี๋ยวรอก่อน
เอ้ย อัปเดตเสร็จยังเนี่ย
ยังอ่ะ
เดี๋ยวล้างขวด
ช้าช้าอีกแล้วช้าอีกเป็นออกแนวช้าตลอดเลย เฮ้ยโหลมันลุกแล้วอ่ะไอ้ตัง โอ้มันไปไหนหมดวะมันลุกหมดเลยตัง ทำไมมันไม่ลั่นเลยวะตังน้องน้องชายพี่
เย็นเย็น เย็น
โนบาดิงโกเด โหลพี่เทียนผมขึ้นแรงไอ้นี่แล้วนี่ เอาขึ้นแรงแพทแล้วอ่ะพี่เทียนเล่นไม่ได้แล้วอ่ะ เปลี่ยนรหัสก่อน
เฮ้ยลั่นไป เลย
เฮ้ยใครมันตั้งชื่อดิสกิปปี้ดี้วะ อ๋อไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ย
ตัวหลุดตัวหลุด
ไอ้ตัวเด็กน้อยนี่หว่า ที่มันเดิมพันหกหกกับเราเนี่ย
ตัวหลุดตัวหลุด
ไอ้เหี้ย
โอ้ดีใจจัดเลยหัวห้าบาทหัวห้าบาทไอ้เหี้ยดีใจจัดั
ควยอย่างดี เออห วห้าบาทอ่ะหัวห้าบาทอ่ะเอ๊ะมันลงคลิปด้วยนะไปลงคลิปด้วยนะ
โอ้หัวห้าบาทดีใจเห็นน้อง
โหลมันไปมันลงคลิปด้วยนะโหล
โอ้ยน้อง หัวหัวผ่านมันมันมันได้ไปคนคนละยี่สิบห้าบาทอะดีใจจังเลยข้าวข้าวจานหนึ่งข้าวจานหนึ่ง
อุ๊ย ตายเลยเนี่ย
โอ้
ตัง
เลย
ข้าวข้าวข้าวยังไม่ได้อ่ะ
ตังตังตัง
โหลเป๊ปซี่ก็อร่อยเว้ยเป๊ปซี่อร่อย
โหลตังโหลโหลยังไงเนี่ยตัง
ฮะ
ยังไงเนี่ยดูดิ
โอ้กูไม่สเตทไว้ใช่ไหมมึงมีห้าเหรอ
เอางี้อะปัดเศษนะ
โหลหัวห้าบาทนายเอาไหมล่ะหัวห้าบาทอ่ะนาย
โอ้ว่า โหล โหลหัวห้าบาทอะโหลอิ่มจัดเลยโอ้โหย
เหลอภูมิใจอ่ะโอ้หัวห้าบาทโอ้
อืม
ไอ้ทอมมันจะมีคนแทงมาสองล้าน